สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้เราไม่ปลูกผักแต่จะมาคุยเรื่องการดูแลผักแล้วก็ดินที่ใช้ปลูกผัก ปลูกยังไงให้ผักงาม บางคนเข้าใจว่าดินสูตรเดียวนะคะ ปรุงดินสูตรเดียวแล้วก็ปลูกผักงามทุกอย่างไม่ใช่นะป้ากิ๊กจะมาคุยให้เข้าใจวันนี้ เอาก่อนอื่นค่ะ ขอยกป้ายก่อนเนาะ แคปหน้าจอ ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ข้างบนลงมา เบอร์โทรศัพท์ป้ากิ๊กไลน์ป้ากิ๊กเข้าไลน์มาตรงนี้ ถ้าผู้สูงอายุเข้าไลน์ไม่เป็นก็โทรมาก็ได้ค่ะ 0807527300 เมล็ดพันธุ์ผักก็ถามเอากันแล้วกันนะคะ เมล็ดทานตะวันป้ากิ๊กหยุดไว้ก่อนนะขี้เกียจสั่ง EM มีค่ะ เมล็ดผักชี เมล็ดผักบุ้งจีน กวางตุ้งดอก อันนี้มีเยอะ เมล็ดอื่นๆก็ถามมาก็แล้วกัน วันนี้นะคะป้ากิ๊กจะมาคุยเรื่อง ดินที่ปลูกผัก เพราะว่าหลายต่อหลายคนเห็นแล้วก็สงสาร สั่งซื้อจิงจูฉ่ายป้ากิ๊กไป แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดู ผ่านไปไม่ถึงเดือน เหลือตอเหลือต้นอยู่เล็กๆอยู่ต้นเดียวอย่างเงี้ย ซื้อไป3ถุง ตายหมดแล้วค่ะ ตายหมดแล้วครับ เหลือแค่นี้ครับ เขาไม่เข้าใจวิธีเลี้ยงวิธีดูแล การที่เราจะปลูกผักให้งามทุกอย่างนะคะ เราต้องดูด้วยว่า ผักชนิดนี้ชอบดินแบบไหน ผักอีกอย่างชอบแบบไหน ไม่ใช่ว่าปรุงดินสูตรเดียวแล้วปลูกผักได้ทุกชนิดไม่ใช่นะคะ ต้องศึกษานิสัยเขาก่อนนะ เดี๋ยวจะให้ดูอย่างเช่น อันนี้พูดถึงเรื่องจิงจูฉ่ายเราก่อนเนาะ จิงจูฉ่ายของป้ากิ๊กนะ ที่กระถางเห็นเต็มเห็นเยอะๆอย่างนี้นะ ที่จริงเอาออกหมดแล้วนะคะป้ากิ๊กแยกออกทุกกระถางเอาไปขยายจนหมดแล้ว แล้วก็จะปล่อยไว้ต้นเดียวค่ะ ต้นเล็กๆอยู่ต้นหนึ่งเอาทิ้งไว้ เขาก็ขยายออกมาอย่างนี้แหละ แล้วถ้าเราไม่แยกออกไปก็จะเต็มกระถางเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมออกมาเยอะแยะเลย เขาจะมีไหลของเขาแทงออกมาแล้วก็เป็นต้นใหม่ เนี่ยเห็นไหมคะ เป็นตออย่างนี้ก็สามารถที่จะเป็นต้นได้อีกหนึ่งต้น เนี่ยเป็นตอแค่นี้ ไปเจอตอแค่นี้ก็อย่าทิ้งนะคะ นี่ก็เป็นต้นอีกต้นหนึ่งนะ เป็นอะไรที่ตายยากถ้ารู้จักเลี้ยงนะคะ ทุกกระถางคือป้ากิ๊กแยกออกไปหมดแล้ว แล้วก็เหลือต้นไว้นิดเดียว แล้วก็จะแตกออกมาเต็มอย่างเงี้ย เผลอแป๊บเดียวก็จะเต็มแล้วค่ะ เขาชอบดินอะไร บางคนถ่ายรูปมาให้ป้ากิ๊กดูดินเนี่ยนะคะ จะมีกรวดมีหิน เป็นดินจะคล้ายๆกับดินแดงอะ เป็นดินแดง แล้วก็แห้งๆ เขาไม่ได้ชอบดินที่แข็งๆ กระด้าง แบบนั้นนะคะป้ากิ๊กบอกว่าเขาชอบเนื้อดินจริงๆบางคนก็เข้าใจว่าเนื้อดินจริงๆก็คือไปขุดมาจากโคกจากป่าแล้วก็เอามาเลี้ยงเป็นกรวดแดงๆเป็นหินแดงๆซึ่งไม่มีธาตุอาหารอะไรเลย นะดินที่เขาชอบก็คือเป็นดินออกคล้ายๆดินเหนียวอย่างนี้ จิงจูฉ่ายนะคะเนี่ยเห็นไหม ดินเหนียวแต่ว่าเป็นดินที่มีคุณภาพมีธาตุอาหารนะคะ เนี่ยกำแล้วก็เป็นอย่างนี้ เหนียวแต่ไม่ใช่ว่า แห้งแข็ง เหนียวนุ่มฟูนี่ค่ะเนี่ยเห็นไหม ให้รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ให้เขาหรือไม่ก็เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกผสมลงไปในนี้ พอรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือไม่ก็ EM ก็จะทำให้ดินร่วนซุยนะคะร่วนซุยแล้วก็ดินเขาชอบความเย็นแบบนี้เนี่ยเย็นอย่างนี้ทั้งกระถางเลยค่ะแล้วเขาจะงามแต่กอได้เร็วมาก เขาไม่ชอบแดดชอบร่มรำไรชอบดินที่คล้ายๆดินเหนียวแต่ร่วนซุย อมน้ำซับน้ำได้ดี ชอบน้ำรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นยิ่งบางคนบอกหน้าฝนจริงจูฉ่ายหนูไม่งามเลยไม่จริงค่ะหน้าฝนนะของป้ากิ๊กงามนี่เอามาให้ดูแค่นี้นะจัดออกมาไว้แค่นี้เอามาไม่ไหวค่ะอยู่ในสวนนี่มีอีกถุงเล็กนี่มีเยอะ แต่อันนี้ถุงไซส์ ใหญ่ขึ้นมาคือ4x8เอามาเลี้ยงให้เขาเต็มถุง เนี่ยนะคะก็ออกมาขนาดนี้ละ เขาขายกันนะคะส่งขายเนี่ยต้นละ17 บาทนะต้นเดียวนะคะเอาต้นสูงๆให้ดูหน่อยเนาะ เนี่ยต้นเขาถอนออกมาต้นหนึ่งแต่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะอันนี้สามารถที่จะแยกไปปลูกได้แล้วนะ เนี่ยอย่างเงี้ยป้ากิ๊กแยกเอาไปลงเดี๋ยวจะพาไปดูนะแล้วจะตื่นเต้นค่ะเอาไปลงลังโฟมป้ากิ๊กก็จะเอาเนี่ย ที่เราดูแล้วว่าเขามีขนๆหน่อยๆ เป็นหนามๆอย่างเงี้ยคือแก่แล้วถ้าปลูกแล้วเราก็จะเข้าใจว่ากิ่งยังไงสมควรที่จะเอาไปขยายถ้าเราอยู่กับเขานานๆก็จะเป็นหนามนิดๆข้างเป็นขนหน่อยๆอะค่ะ ก็เอาไปพันกับฟองน้ำแล้วไปจุ่มไว้ในลังโฟมคือเอาไปชำน้ำก็จะแตกออกมาอีกเป็นกอใหญ่เลยเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ วิธีขยาย เพราะฉะนั้น ให้เข้าใจนะวิธีปลูกผักเนี่ย อันไหนชอบดินแบบไหนเราก็ต้องดู ถ้าเราไม่เข้าใจเราจะปลูกผักไม่สำเร็จ ปลูกต้นหอมหน้าฝนก็ต้องใช้ดินน้อยนะคะ แล้วก็ แกลบดิบเยอะหน่อยทำให้เขาระบายน้ำได้ดีก็จะโตบางคนเอาดินเหนียวดินแน่นไปปลูกต้นหอมหน้าฝนแล้วก็บอกป้ากิ๊กว่าป้ากิ๊กต้นหอมหนูตายหมดเลยค่ะเน่าหมดเลยค่ะ ก็ไม่เข้าใจเรื่องดินเขาไม่ระบายน้ำเขาก็เน่าเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูต่อก่อนอื่นนะคะเมื่อสักครู่นี้ยกป้ายแล้วก็จะป้ากิ๊กอยากให้ดูสินค้าตัวจริงคือตัวเองก็ไม่ค่อยจะมีเวลา แพ็คเยอะก็ลืมไปว่าจะถ่ายช็อตให้ดูเวลาป้ากิ๊กแพ็คสินค้าเยอะๆเนี่ยอยากให้ดูช็อตว่ามันมีอะไรเขาสั่งอะไรกันบ้าง น้ำส้มควันไม้จะบอกว่าบางครั้งก็จะใสออกเหลืองๆแล้วแต่เนื้อไม้ที่เขาเผานะคะ อันนี้ออกดำแต่เวลาเทก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆอยู่ที่เนื้อไม้นะคะไม่ต้องสงสัยนะว่าเอ๊ะเที่ยวนี้มาทำไมออกเหลืองใสเที่ยวนี้มาทำไมออกเข้มออกดำอยู่ที่ไม้นะคะ ใช้ได้หมดค่ะ อันนี้เป็นสารสกัดสะเดาเข้มข้นเหมือนกันค่ะ สารสกัดสะเดาใช้สลับกับน้ำส้มควันไม้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ อาหารทางใบหรือว่า เรียกง่ายๆก็คือฮอร์โมนนี่แหละแต่ป้ากิ๊กไม่ได้พิมพ์ฮอร์โมนพิมพ์ว่าอาหารพืชทางใบ พอพิมพ์ฮอร์โมนไม่ได้แต่พูดได้นะคะเป็นฮอร์โมนบำรุง พ่นทางใบได้ผสมน้ำรดทางดินได้นี่ก็จะเอาไปผสมให้ดูวิธีดูแลผักก็จะทำให้ดูนะคะวันนี้อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือปุ๋ยที่เขาผลิตจาก กากถั่วเหลืองกากอ้อยกาก ตะกอนโรงงานเบียร์ เปลือกอะไรต่างๆที่มันมีประโยชน์นะคะเอาไปตากให้แห้งแล้วก็ไปอบให้แห้งเอามาบดรวมกันอย่างละเอียดเลยนะคะเหมาะสำหรับผักต้นอ่อนมีธาตุอาหารหลากหลาย ต้นอ่อนนะคะเราจะเอาไปผสมดินเพาะต้นอ่อนได้เพาะต้นกล้าได้หรือเอาไปใส่ปุ๋ยต้นกล้าเล็กๆก็ได้ต้นโตก็ได้ไม่อันตรายนะคะปุ๋ยอินทรีย์ปลอดภัย
อินทรีย์คือจากสิ่งมีชีวิตนั่นแหละ
สิ่งมีชีวิตก็คือพืชผักต่างๆนั่นแหละมาจากพวกนั้นแหละ แต่มันแห้ง อันนี้มูลค้างคาวนะคะ ทุกอย่าง1 กิโลกรัม FC ที่เข้ามาใหม่ๆเวลาแชทมาหาป้ากิ๊กสั่งซื้อปุ๋ยหน่อยค่ะไอ้นู่นอันนี้ขอถามหน่อยค่ะถุงละเท่าไหร่คะน้ำหนักเท่าไหร่คือทุกอย่าง1 กิโลกรัมนะคะ 1,000 กรัมค่ะ นอกจากพีทมอสนี่500 กรัมเพราะถุงนี้แพ็คได้แค่500 กรัมไม่ได้ใช้ถุงใหญ่นะคะ หนัก อันนี้พีทมอสนะคะครึ่งกิโลกรัม อย่างอื่นก็ถ้าเอามาไม่หมดก็ถามกันแล้วกันนะคะ โอเคทีนี้ จะพาไปให้ปุ๋ย เนี่ยปุ๋ยให้ยังไง ถึงได้สวยใบเขียวอย่างนี้นะคะแต่ก็เร็ว ให้หลากหลายนะคะนอกจากให้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกน้ำหมักขี้วัวก็ให้ได้ถ้าใครมีหรือว่าป้ากิ๊กเนี่ยจะมีน้ำหมักขี้ค้างคาวนะคะเอาผสมรสให้บ่อยๆจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ผสมกับตัวนี้ เขียวไวค่ะ ตัวนี้ก็คือฮอร์โมนที่พ่นได้ทางใบรดทางดินป้ากิ๊กจะให้ผักทั้งสวนเลย น้ำ10 ลิตรนะคะ10 ซีซีก็คือ1ช้อน แค่ประมาณนี้ นะคะ น้ำ10 ลิตร บัวตีสัก10 ลิตรอาจจะน้อยนิดนึง น้ำน้อยไปนิดนึงแต่ก็ใส่กะเอา10 ลิตรกันแล้วกันส่วนตัวนี้ป้ากิ๊กก็จะกะเอาประมาณสักครึ่งแก้ว ประมาณนี้ ต่อ1บัวนะคะ เราก็จะเอาไปรดได้ทั้งผัก ต้นโตแล้วก็ต้น เดี๋ยวป้ากิ๊กคนแล้วจะเอาใส่กระบอกไปรด ต้นกล้าในถาดหลุมให้ดูนะคะ เร่งให้เขาโตเร็ว เพราะว่าในถาดหลุมของเราดินที่เราปรุงเราไม่บางทีก็เราก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ผสมขุยมะพร้าวบางทีก็เป็นพีทมอสเพราะฉะนั้นเขามีธาตุอาหารอยู่แล้วสำหรับต้นอ่อนเพียงแต่ว่าเราเอาตัวนี้ไปบำรุงเพิ่มให้เขา นะคะ ต้นอ่อนในถาดหลุมเขาจะได้โตเร็วๆ ป้ากิ๊กใช้ตัวนี้ไปหยอดถาดหลุมง่ายดีค่ะ ทีก็เป็นขวดเจาะรูตรงกลางก็ได้ เดี๋ยวนะคะอันนี้ก็รดไปอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย อาทิตย์ละ2 ครั้งจะยิ่งดีมาก ยิ่ง รดเขาดูแลเขาบ่อยๆนะคะแป๊บเดียวนะเต็มกระถางละป้ากิ๊กก็ว่าทำไมเขาไปปลูกจริงจูฉ่ายแล้วตายหมด เดี๋ยวค่อยมาตามรดเนาะเนี่ยรดให้ดูอย่างเงี้ยเขาได้กินชุ่มฉ่ำอย่างเงี้ย ทางใบจะมาพ่นด้วยก็ได้แต่ป้ากิ๊กไม่ได้พ่นทางใบนะจริงจูฉ่ายเนี่ยรดอย่างเดียวมันให้ทางดิน ทีนี้มาดูทางนี้ มาดูผักทางนี้นะคะ อันนี้คือต้นกล้าคุณลุงเอา ที่รองก้นมาเลย ต้นกล้าของเรานะคะ เนี่ย เราก็บำรุงเขา เอารดอย่างนี้ถ้าใส่บัวรดน้ำก็จะหักค่ะ ก็จะเอาขวดน้ำเจาะรูก็ได้นะ เขาจะได้โตเร็วๆต้นกล้าอะไรอันนี้เป็น พริกพวงนะคะที่ป้ากิ๊กสั่งมา พริกพวง เพาะไม่เต็มถาดแล้วก็เลยเอาเพาะใหม่แล้วอยู่กระถางไหนเอ่ย น่าจะอยู่ด้านโน้น อ๋อนี่ไงเพาะใหม่ นี่ค่ะเพาะใหม่แล้วเพราะว่าเพาะไม่เยอะไม่เต็มกระถาง ก็เลยโรยลงไปอีก พริกพวงค่ะเดี๋ยวอีก 2-3 วันก็งอกแล้วล่ะ เนี่ยเราให้ปุ๋ยเขาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็น พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนนี่เป็นพันธุ์ของเราเองนะคะต้นที่ป้ากิ๊กตัดแต่งกิ่งเขาแล้วก็เอาเมล็ดเข้ามาเพาะงอกดีมากเลย เพราะว่าต้นนี้เขาให้ผลผลิตดกดีค่ะก็เลยอยากเอาไว้ทำพันธุ์ นี่เห็นไหมเอามาโรยตรงนี้ก็ขึ้นเต็มไปหมดเลย แต่ยังไม่ได้เอาออกเอาบำรุงได้ พริกขี้หนูสวนนะคะเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวว่างๆก็ถ่ายคลิปเสร็จก่อนนะคะก็จะมาเติมน้ำในบัวเนี่ยเอารดไปอย่างนี้อีกนี่จะหมดละ อันนี้เป็นพริกจินดานะคะ พริกจินดานี่ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะ ไปซื้อตามท้องตลาด เลือกเอาถุงสวยๆเม็ดใหญ่ๆ เรามาแกะเอาเม็ดพริกแล้วก็เพาะลงไปเลยค่ะป้ากิ๊กเพาะใส่ ในกระบะ
โอ้ย
นี่ อันนี้คือพริกจินดา
หักหมดกู
จิ้มออกไปเนี่ยที่แหว่งๆนี่คือจิ้มไปใส่ถาดหลุมแล้วเนี่ยที่ไม่ขึ้นเดี๋ยวจะซ่อมแซมใหม่ แล้วที่เหลือก็ขึ้นมาจนเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย พริกจินดาแดง ป้ากิ๊กซื้อเมล็ดมาถุงหนึ่ง10 บาทกินด้วยเอามาเพาะด้วย เนี่ยได้เยอะแยะเลย
เป็นเม็ดแดงใช่ไหมพ่อ
เม็ดแดงๆแก่ๆจัดๆในถุงนั่นเม็ดเขียวไม่ต้องเอามา อันนี้อะไรเอ่ย เพาะครั้งแรกนะตัวหนอนมากินหมดป้ากิ๊กหาไม่เจอหนอนกัดเหลือแต่ตอ พอเอาขึ้นไปไว้ระเบียงบ้านกลางวันมาเอียงดูโอ้โหไอ้หนอนตัวดำๆอะค่ะ ดำเมี่ยมเลยไม่มีขนนะหนอนที่เป็นหนังดำๆมันกิน ไอ้ต้นเนี่ยชอบมากเลยมะเขือยาวเนี่ยป้ากิ๊กก็เลยมาเพาะใหม่ ขึ้นเต็มเลย ตอนนี้ต้องระวังอย่างจัง เนี่ยมะเขือยาว เดี๋ยวจะ จิ้มใส่ถาดหลุมละ อันนี้เป็นวันที่ครั้งแรกที่เพาะไปวันที่20 เดือนที่แล้ว แต่มันหมดแล้วหนอนกินหมดเลยมาเพาะใหม่ ไม่ได้ลงวันที่ เห็นแล้วเนาะทีนี้ก็ใครอยากจะเพาะอยากจะ เลี้ยงพริกให้โตเลี้ยงต้นกล้าให้โต ต้นกล้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ทำอย่างป้ากิ๊กดูเนาะถ้าไม่มีปุ๋ยตัวอื่น อันนี้อะไรรู้ไหมโอ้สุดยอดเลย ชมจันทร์ค่ะป้ากิ๊กจะเอาไปลงสวน ชมจันทร์ออกหนวดแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเนี่ยที่ออกหนวดยาวป้ากิ๊กก็เอาไม้เสียบให้เขาพันให้เขาเลื้อยไว้ก่อนไม่งั้นเขาเลื้อยออกไปนอกถาด ก็เลยให้เขาเลื้อย ตามไม้ไว้ก่อน ชมจันทร์นะคะ อันนี้จะทำเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ชมจันทร์ออกจำหน่ายก็เลยจะปลูกเยอะหน่อยไปปลูกที่สวน แล้วเมล็ดที่ในบ้านที่กำลังงอกออกมาก็มีอีกข้างในสวนค่ะ ต่อไปเดี๋ยวพาดูเลยเนาะจะได้ดูว่าปลูกอะไรบ้าง อันนี้เดี๋ยวค่อยให้นี่ทีหลัง อันนี้เป็น ผักชีล้อมหรือว่าผักอันอ้อ ปลูกในกระถาง ถ้าใครไปเจอที่เขาขายตามตลาดลองเอามาแช่เอามาชำดูนะคะ ได้รากแล้วก็มาปลูกป้ากิ๊กเอามาลงตรงนี้2กระถางนี่1กระถางนี่1กระถางยังเติมดินไม่เต็มเลย ดูไหลเขาแทงออกมาค่ะ นี่คือไหลก็สามารถที่จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ เราก็เอาลงไปแล้วก็กลบเพราะเขามีรากนะคะ เราก็ตัดเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ เดี๋ยวก็เต็มค่ะ เนี่ยไหลแทงออกไปเต็มไปหมดเลย ผักอันอ้อหรือว่าผักชีล้อม หอมมากอร่อยมากค่ะ กินเป็นผักกินกับลาบกินกับอะไรก็ได้ นะไปปั่นเป็นน้ำก็ได้ หอมมากอร่อยจริงๆ ไม่มีรสชาติที่ว่าขมอะไรสักอย่าง อันนี้เป็น กวางตุ้งดอกมาจากไหนรู้ไหมป้ากิ๊กกลางคืนนอนไม่หลับ พอดูคลิปดูอะไรอยากปลูกผักก็ลงมาก็เลยเอาเมล็ดผักนะคะเอามาโรย พระเจ้าประคุณโรยกลางคืนค่ะมองไม่ค่อยเห็น <laughs> ตรงนี้กับตรงลังโฟมข้างบน พอ2 วันผ่านไปโอ้โหพระเจ้าประคุณเอ้ยขึ้นมาแน่นไปหมดทำไงรู้ไหมเอาช้อนมาตักเอาเมล็ดที่กำลังแตกขาวๆใส่ถ้วยออกมาแล้วก็เอามาลงถาดอย่างนี้ไว้เนี่ย อันนี้เขาคงเอาลงอีกไม่ไหวละ มันเยอะเหลือเกินก็รอให้เขามีใบจริงแล้วเราก็ทยอยถอนเอาไปกินเป็นผักอ่อนนะคะเอาไปล้างให้สะอาดแล้วเอาไปทำสลัดผักก็ได้ อันนี้ก็ผักชี ใส่กระถางเล็กๆเดี๋ยวจะถอดออกไปเทออกไปแล้วก็เอาไปลงกระบะเนี่ยเอาไปลงไว้อย่างเงี้ย เต็มไปหมดเดี๋ยวจะพาดูนะคะ คุณลุงทีนี้ไม่นั่งละลุกเลย อาหารมาทางนี้ก่อนค่ะคุณลุง ไหนๆจะมาดูจิงจูฉ่ายว่าที่ป้ากิ๊กเด็ดให้ดูเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะเอามาใส่ ฟองน้ำแล้วก็พันเอามาจุ่มลงในนี้ นี่คือการขยายพันธุ์จิงจูฉ่าย
จะยกไปทำไมนักหนาหรอกกล้องตามไป
กล้องไม่เห็นคนยกคนถ่ายก็ไม่นั่นกัน เห็นไหม โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ เนี่ย กิ่งเดียวนะก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหม เนี่ย น่าสนใจไหมคะน่าขยายไหมเดี๋ยวป้ากิ๊กก็จะเอาไปลงถุงแล้วนะรออีกหน่อยก่อนให้กอใหญ่ๆแน่นๆก่อนแล้วจะเอาไปลงถุง เนี่ย ทำอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหสุดยอดเลย เมื่อเช้าเรียกลูกชายมาดูอันนี้มาดูสิเนี่ยทำแบบเนี้ยขยายเนี่ย อ๋อ นี่ เอามาใส่กิ่งเดียวนะ ขยายแตกออกมาข้างๆข้างๆแตกออกมาเป็นกออย่างเงี้ย โอ้โห นี่ก็คือการชำน้ำเดี๋ยวออกมาข้างล่างอีกเห็นไหมคะเนี่ยไหลเขาเราสามารถที่จะเอาออกไปได้นะเนี่ยเดี๋ยวว่างๆค่อยมาดึงออกไปลงดิน ใครมีจิงจูฉ่ายแล้วก็ดึงออกมาทีละต้นมาพันแล้วเอามาเสียบเสียบเสียบนะคะแล้วจะได้เป็นกออย่างนี้ในน้ำแล้วก็เอาลงไปปลูกดินใหม่ ก็จะขยายพันธุ์ได้เยอะแยะสามารถที่จะขยายได้เป็นสวนเลยนะคะแค่นี้ ทีนี้หันกลับมาที่เดิม ผักชีป้ากิ๊ก ที่ป้ากิ๊กทำคลิปบอกว่า ทดลองนะทดลองดูการงอกของเขาใช่ไหม เอาใส่ถ้วยแล้วป้ากิ๊กก็ มันเป็นแค่ขุยมะพร้าวอยู่ในเนี้ยป้ากิ๊กก็ขี้เกียจจะถอดก็เลยแหวกดินแล้วก็กดลงไปแหวกดินเป็นหลุมแล้วก็กดลงไปเดี๋ยวจะให้ปุ๋ยเขาปุ๋ยที่ผสมเมื่อสักครู่นี้ยังเหลือเยอะ เราก็จะเอามาให้เขาเขาก็จะโตเต็มที่นะคะ เอาไว้ให้เรากินปลูกผักไม่ใช่เรื่องยากนะคะง่ายนิดเดียว นะเห็นไหมอันนี้วันนั้นถ่ายไปแล้วหน่อเป็นใบออกมาแล้วค่ะหน่อขิงอ่อนป้ากิ๊กที่แตกหน่อเล็กๆอ่ะเป็นใบแล้วเดี๋ยวก็เป็นลำต้น เต็มไปหมด อันนี้คือแตงกวานะคะ ให้มีใบจริงสักหน่อยแล้วจะเอาไปลง ทุกอย่างที่ป้ากิ๊กเพาะนี่คือ อันนี้ใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียว ไม่ได้ใส่อะไรเลยนี่ค่ะ ที่บอกว่ามาโรยเมล็ดกลางคืน แล้วก็เอาช้อนมาตักเนี่ยแหว่งๆนี่คือตักออกไปปลูก <laughs> เมล็ดผักกาดเยอะแล้วกลางคืนมันมืด ป้ากิ๊กก็ทำไปเรื่อยนะนอนไม่หลับลงมาปลูกผัก <laughs> มาดูอวดมะเขือมะเขืออันนี้อร่อยมากอร่อยยังไงรู้ไหมเนี่ยลูกขนาดนี้กำลังกินแล้วป้ากิ๊กเอาไปนึ่งรวมกับผักหลายอย่างมีอยู่ 3-4 ต้นหน้าบ้านอีก3 ต้น โอ้โหข้างในนี่นะคะ นุ่มฟูเหมือนกับปุยฝ้ายเลยค่ะแล้วมีรสชาติที่หวานอร่อยมากเลยดูกำลังออกดอกดูสิเนี่ย น่ารักไหมเนี่ย โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวป้ากิ๊กจะเอาไว้ทำพันธุ์ลูกนี้ แก่แล้วเป็นอย่างนี้เลยลูกใหญ่มากเลย โอเคแล้วก็ไม่มีอะไรละโอ้ดูจะให้ดูว่าแตงกวาปลูกโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะเขาขึ้นอะไรรู้ไหม เป็นต้นกะเพราแล้วเมล็ดแตงกวามาร่วง ป้ากิ๊กก็เห็นเขาขึ้นมาแล้วก็ปล่อยเขา เนี่ยมาดูเก็บไปกินลูกนึงแล้วนะข้างล่างนี่ลูกใหญ่เลยนี่ออกมาอีกลูกแล้ว แล้วข้างบนก็เห็น มีลูกเล็กๆนะเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาก็โตของเขาเอง
แตงร้านนะมั้ง
นี่แตงร้านไม่ใช่แตงกวาแตงร้านอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ลูกเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวก็โต ด้านนี้อันนี้จะรื้อแล้วนะคะ แต่ยังมีหลงเหลือถั่วฝักยาวมีหลงเหลืออะไรอยู่บ้าง เนี่ยหลงเหลือคือลูกเล็กก็เอาไปกินได้ จะรื้อออกละเพราะว่า แก่แล้วค่ะ แป๊บเดียวเขาอายุสั้นแตงกวาเก็บได้เดือนนึงก็หมดละ โอเคนะคะคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรเนาะ ก็อยากให้ทุกคนดูดูไม่หมดเมื่อกี้จะอวดขึ้นช่ายยักษ์เยอะเลยเอาไว้คลิปหลังกันแล้วกันดูแค่นี้กันเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้กับการดูแลปุ๋ยการดูแลดิน แล้วก็การให้ปุ๋ยนะคะก็ดูแล้วนะปลูกผักต้องดูด้วยนะอันไหนชอบในร่มอันไหนชอบแดด อันไหนชอบดินแบบไหนดินเหนียวดินร่วนดินทรายเราก็จะปลูกผักได้งามนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้เนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ